สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับหนุ่มใจเด็ดขับรถพุ่งชนจักรยานโจรชิงทองจนล้มกลิ้งก่อนชาวบ้านช่วยกันล้อมจับนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนร้อยตำรวจโทสุชาติ วงษ์พิทักษ์ร้อยเวรสภ.เมืองระยอง ได้รับแจ้งมีเหตุคนร้ายชิงทรัพย์แต่ถูกพลเมืองดีช่วยกันจับกุมไว้ได้ บริเวณริมถนนสุขุมวิทบริเวณจุดกลับรถแขวงการทางระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบชาวบ้านกำลังยืนล้อมนายสิทธิรัตน์ ประพันธ์พัฒน์อายุ 30 ปีคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ที่ถูกนายกิติการุณจิตพนักงานฝ่ายบุคคลบริษัทแห่งหนึ่ง และเป็นพลเมืองดีที่เห็นในการได้ขับรถยนต์พุ่งชนจนรถคนร้ายคว่ำนะครับก่อนถูกชาวบ้านช่วยกันจับตัวไว้ได้โดยคนร้ายอยู่ในสภาพสะบักสะบอมใบหน้าเลือดโชกใกล้กันยังพบรถเก๋งของนายกิติอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับนะครับเพราะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ล้มคว่ำอยู่ และยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ไอที่ถูกชนไปด้วย ด้านนายกิติศักดิ์เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุและพบคนร้ายชิงสร้อย คอทองคำหนัก 5 บาทของนายสุริยาเทียนขาวบริเวณหน้าตลาดทางแยกเข้าสวนศรีเมืองและคนร้ายได้ขี่จักรยานยนต์หนีมาทางถนนสุขุมวิทจุดกลับรถที่เกิดเหตุจึงตัดสินใจพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายล้มคว่ำนะครับ และรถของตนเองก็เสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์อีกคันเป็น ของผู้เสียหายที่ขี่ติดตามคนร้ายมา และยังไปชนเข้ากับรถยนต์อีกคันที่สัญจรในเส้นทางดังกล่าวเป็นเวลาที่ชาวบ้าน บริเวณดังกล่าวได้กูกันเข้าไปช่วยจับตัวคนร้ายไว้ได้นะครับ